ฮอตจนแฟนเพลงพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะสำหรับต้นข้าว สุปรียา สาวน้อยเสียงทองจากรายการดวลเพลงชิงทุน ที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์ถึง 68 สมัย และยังคงครองใจแฟนเพลงลูกทุ่งได้อย่างเหนียวแน่นด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะ และบุคลิกที่น่ารักสดใสทำให้มีงานโชว์และตารางงานแน่นไม่เว้นแต่ละวันเลยค่ะ แต่ล่าสุดในโลกโซเชียลกลับมีข่าวลือหนาหูว่า ค่าตัวของน้องต้นข้าวพุ่งสูงถึง 200,000 บาทต่องาน จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนคลับต่างสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เรื่องนี้เริ่มต้นมาจากคลิปวิดีโอการแสดงของน้องต้นข้าวที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเธอได้ขึ้นเวทีร้องเพลง พิษรักพิษณุโลก เรียกเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือจากแฟนๆล้นหลาม คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว เพียงวันเดียวก็มียอดเข้าชมเกือบ 1 ล้านครั้ง ยอดไลค์กว่า 45,000 ครั้ง พร้อมคอมเมนต์ชื่นชมฝีมือการร้องที่ทรงพลังของเธอ ในบรรดาคอมเมนต์มีชาวเน็ตรายหนึ่งจุดประเด็นถามขึ้นไปว่า ค่าตัวน้องได้ยินว่าขั้นต่ำ200,000จริงหรือเปล่า ถ้าจริงยินดีด้วยทำให้เกิดกระแสพูดถึงกันต่อเนื่อง บางคนเชื่อว่าเป็นไปได้ เพราะความโด่งดังของน้อง แต่บางคนก็สงสัยว่าตัวเลขนี้อาจจะสูงเกินจริง งานนี้แฟนคลับของน้องต้นข้าวไม่รอช้า รีบเข้ามาตอบกลับพร้อมให้ข้อมูลช่องทางการติดต่อที่ถูกต้อง โดยบอกว่าใครจะติดต่องานน้องไปที่เพจต้นข้าว สุปรียาเลยค่ะ คนรับสายจะเป็นคุณเพลง น้องสาวครูนิว ส่วนเรื่องค่าตัวอย่าเพิ่งเชื่อข่าวลือ ไปฟังจากปากครูนิวเองจะดีกว่า ซึ่งทำให้กระแสในโซเชียลเริ่มคลี่คลาย และรอคำชี้แจงจากผู้จัดการตัวจริงค่ะ ปัจจุบันน้องต้นข้าวยังคงเป็นเด็กสาวที่ตั้งใจเรียนและทำกิจกรรมของโรงเรียนเหมือนเดิม โดยล่าสุดเธอออกมาอัปเดตผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวว่ากำลังใช้เวลาช่วงพักคิวงาน 3 วัน ซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆ และพี่ๆในวง เพื่อเตรียมขึ้นแสดงในพิธีเปิดกิจกรรมแข่งขันทักษะภาษาไทยของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าค่าตัวจริงจะเท่าไหร่ ความสามารถและความตั้งใจของน้องต้นข้าว ก็คือสิ่งที่แฟนเพลงชื่นชมและรักเธอเสมอ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกว่า ดาวดวงใหม่ในวงการลูกทุ่งกำลังส่องประกาย และยังมีเส้นทางอีกยาวไกลที่รอเธออยู่